เคยได้ยินถึงเรื่องราวบันทึกลึกลับของรัชกาลที่ 6 ไหมครับ ที่ท่านได้เขียนขึ้นมาแล้วก็ได้ใส่กุญแจล็อกเอาไว้อย่างดี จนกระทั่งมาถึงวันที่ท่านได้สวรรคตครับ ซึ่งบันทึกนี้เนี่ยว่ากันว่าหลังจากนั้นนะครับ เมื่อรัชกาลที่ 7 ได้มาเปิดอ่านแล้ว พระองค์ก็ถึงกับต้องเก็บเอาไว้ไม่เปิดเผยให้หนังสือนี้เนี่ยได้เผยแพร่ออกไปสู่สายตาของประชาชีกันเลย ที่ถ้าอยากรู้นะครับว่าหนังสือเหล่านี้มันมีที่มายังไง แล้วข้างในนั้นมันได้เขียนอะไรกันไว้บ้างเนี่ย เราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ครับ แต่ก่อนจะไปฟังกันนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์ม่วนๆที่ไม่มีสอนกันในห้องเรียนแบบนี้ แล้วอยากจะติดตามกันต่อเนี่ย ก็รบกวนช่วยกดติดตามช่องของเราพร้อมกับกระดิ่งด้วยนะครับผม โดยในหนังสือบันทึกลึกลับของรัชกาลที่ 6 อันนี้นะครับ ก็ว่ากันว่ามันเป็นหนังสือหลากหลายเล่มเลยที่รัชกาลที่ 6 ของเรานะครับ ได้เริ่มเขียนมาตั้งแต่สมัยที่ท่านเนี่ยยังเป็นเด็กๆเลยคือ 8 ขวบเท่านั้นเองครับ ที่แต่ละวันนะครับ พระองค์เนี่ยจะทรงใช้เวลา 1 ชั่วโมงก่อนนอนของพระองค์ ในการที่ร่ายเรียงเขียนเรื่องราวต่างๆ ลงในสมุดเล่มนี้ ที่เมื่อเขียนเสร็จนะครับ ท่านก็จะเอาสมุดเล่มนี้เนี่ยไปล็อกกุญแจใส่เอาไว้อย่างดีครับ ด้วยกุญแจทองคำที่ทำมาจากช่างทองฝีมือดีเลเวล 99 ในยุคนั้น ที่เมื่อเขียนเล่มหนึ่งจบนะครับ ท่านก็จะเอาสมุดที่ล็อกเหล่านี้เนี่ยไปล็อกเก็บไว้อีกทีในตู้ส่วนพระองค์ครับ แล้วก็ล็อกซ้อนไว้อย่างหนาแน่นเลย เพื่อป้องกันไม่ให้ใครมาเห็นได้นะครับ จนกระทั่งมาถึงช่วงบั้นปลายของชีวิตรัชกาลที่ 6 นะครับ ที่ท่านก็คิดว่าเมื่อจะถึงเวลาที่ท่านต้องสวรรคตแล้วแหละ รัชกาลที่ 6 นะครับ ก็เลยได้มอบกุญแจเก็บตู้หนังสือเหล่านี้เนี่ยไว้ให้กับเจ้าพระยารามราคบครับหนึ่งในคนสนิทที่สุดของรัชกาลที่ 6 นะครับ ที่ก็ได้ครอบครองไว้ พร้อมกับได้สั่งเสียเอาไว้ว่า ถ้าหากพระองค์ได้ลาโลกไปเมื่อไหร่แล้วเนี่ย ก็ให้ท่านพระยาผู้นี้นะครับ ได้นำกุญแจไปเปิดตู้หนังสือ แล้วก็นำบันทึกต่างๆของพระองค์เนี่ยมาพิมพ์ตีขายกัน เพราะว่ามันจะทำเงินให้กับเจ้าพระยาคนนี้อย่างสูงสุดมากเลยครับ ซึ่งหลังจากที่รัชกาลที่ 6 ได้สวรรคตไปจริงๆนะครับ เจ้าพระยารามราคบนะครับ ก็ได้ไปเปิดเอาหนังสือเหล่านี้ออกมาจริงๆครับ แต่ทว่าเมื่อเปิดมาเสร็จแล้วเนี่ย องค์รัชกาลที่ 7 นะครับ ท่านก็ได้ขึ้นมาครองราชย์ใหม่ แล้วก็เห็นว่ามันมีข่าวเรื่องราวของหนังสือลึกลับนี้อยู่ ก็เลยอยากจะขอมาทอดพระเนตรซะหน่อยครับ ที่เมื่ออ่านจบเสร็จแล้วเนี่ย รัชกาลที่ 7 นะครับ ก็ได้ทรงริบเอาหนังสือเล่มเหล่านี้ไว้หมดเลย พร้อมกับบอกว่ามันเป็นหนังสือราชการลับที่ไม่ควรอย่างยิ่งที่จะเอาไปเผยแพร่ต่อให้ใครครับ แต่แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์วุ่นวายทางการเมืองขึ้นอย่างที่เรารู้กันนะต้องการประชาธิปไตยอะไรในยุครัชกาลที่ 7 จนกระทั่งทำให้สุดท้ายนะครับรัชกาลที่ 7 ต้องสละราชบัลลังก์และหนังสือนี้เนี่ยก็ได้หลุดออกมาครับ แล้วก็ได้ตกกลับมาอยู่ในมือของเจ้าพระยารามราคบอีกรอบนะครับ หลังจากนั้นหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็ได้ถูกส่งต่อไปเป็นทอดๆและเรื่องราวนะครับมันก็ได้หลุดแพร่ออกมาจนได้ ซึ่งเรื่องราวในหนังสือเล่มนี้นะครับก็ว่ากันว่ามันจะมีตั้งแต่อะไรเบาๆอย่างเช่นพระราชกรณียกิจของรัชกาลที่ 6 ที่ว่ากันว่าท่านได้ไปประกอบมาแต่ว่าคนไทยบางคนอาจจะไม่รู้นะครับจนถึงเรื่องราว dark ๆแบบที่ว่าจะทำให้สิ่งที่เราได้เคยเรียนรู้กันมาในห้องเรียนนะครับมันเปลี่ยนไปอีกมุมมองหนึ่งเลยครับ ที่รัชกาลที่6นะครับท่านได้เขียนแฉเอาไว้หมดเลยด้วยเหตุที่ว่ามันก็เป็นบันทึกส่วนพระองค์ท่านหรือว่าไดอารี่นะดังนั้นมันก็จะต้องมีเรื่องราวที่พระองค์นะครับได้เขียนระบายความอึดอั้นตันใจแน่นอกยกไม่ออกของท่านเอาไว้หมดเลยครับที่ถ้าได้อ่านแล้วเนี่ยก็บอกว่าเอาจริงๆแล้วรัชกาลที่6นะครับท่านก็เป็นกษัตริย์ที่มีความน่าสงสารอยู่หลายเรื่องเหมือนกันตั้งแต่เรื่องการถูกเข้าใจผิดจากคนภายนอกมากมายหรือว่าการไม่ถูกคอกันเองกับญาติพี่น้องของท่านนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองฟังกันดูสักเรื่อง2เรื่องดีกว่าว่าในหนังสือเล่มนี้นะครับมันได้มีบันทึกอะไรกันบ้างที่แอดก็จะขอเล่าแบบย่อยตีความมาเป็นภาษาง่ายๆให้เข้าใจกันแล้วก็ไม่งงกันแล้วกันนะครับ โดยเรื่องแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ท่านรัชกาลที่6เนี่ยได้ถูกบังคับให้แต่งงานครับคือถ้าจะพูดถึงเรื่องราวความสมัยใหม่หรือว่า revolution ที่ได้เกิดขึ้นในการปกครองของรัชกาลที่6นะครับก็คือท่านเนี่ยได้แหกกฎเดิมของราชวงศ์ไทยครับก็คือ 1. รัชกาลที่6นะครับท่านจะไม่ทรงโปรดการที่จะมีเมียหลายคนครับ เพราะจากการที่ท่านได้ไปเรียนเมืองนอกมาตั้งแต่เล็กนะครับ ท่านก็เลยได้ไปเห็นว่าไอ้ชาติฝรั่งที่มันดูศิวิไลนี้เนี่ยกษัตริย์ของพวกเขานะครับมีผัวเดียวแล้วก็เมียเดียวเป็นหลักเลยครับดังนั้นเนี่ยรัชกาลที่6นะครับก็เลยอยากให้ประเทศไทยเนี่ยดูมีความเป็นยุคใหม่แล้วก็เหมือนฝรั่งบ้าง ก็เลยพยายามจะยกเลิกกฎการที่กษัตริย์นะครับจะมีเมียหลายคนครับและ 2. รัชกาลที่6ท่านนะครับไม่มีความประสงค์ที่จะแต่งงานกับหญิงที่เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ เพราะสมัยก่อนในราชวงศ์ไทยเนี่ยมันจะมีเรื่องราวของสายเลือดกษัตริย์อันสูงส่งอยู่ก็เลยทำให้พี่แต่งกับน้องน้องแต่งกับญาติญาติแต่งกับลุงอะไรแบบนี้บ้างนะครับที่ถ้าเราลองไปไล่เลียงเอาพงศาวลีไทยดูหรือว่า Family Tree นะครับก็จะเห็นว่าในราชวงศ์เดิมเนี่ยก็จะมีการแต่งงานกับพระน้องพระญาติอะไรกันเยอะมากครับจนทำให้ต้นไม้ครอบครัวเนี่ยพัวพันกันไปหมดเลย ซึ่งเอาจริงๆนะครับเรื่องนี้เองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นในราชวงศ์ยุโรปเก่าแก่ค่ำคึกมาโบราณก่อนด้วยเพื่อจะเป็นการกักกันไม่ให้สายเลือดแห่งราชวงศ์ต้องเอาไปเผยแพร่สู่ชาวภายนอกอะไรประมาณนี้เนี่ยแหละแต่ถ้าว่าในภายหลังนะครับพวกเขาเนี่ยก็กลับรับรู้ได้ครับว่าไอ้การทำอย่างนี้เนี่ยมันผิดธรรมชาติอย่างมากเพราะว่าพอกรรมพันธุ์หรือว่ายีนอะไรมันใกล้เคียงกันมากนะครับมันก็อาจจะทำให้เด็กที่ได้เกิดมาเนี่ยพิการหรือว่าเอ๋อเหรอไปได้ครับ ที่ทำให้หลังจากชาวฝรั่งเมื่อพวกเขาได้รู้เรื่องราวแบบนี้นะครับมันก็จะไม่ค่อยมีพวกฝรั่งมังค่าที่มาแต่งงานกันในครอบครัวอีกแล้วครับซึ่งรัชกาลที่6เมื่อท่านได้ไปเยือนดินแดนฝรั่งมาเนี่ยท่านก็เห็นจุดนี้ดีครับแล้วก็บอกว่าข้าจะไม่ทำแบบนี้เด็ดขาดข้าจะไม่แต่งงานกับหญิงที่เป็นสายเลือดเดียวกันครับ แต่ถ้าว่าพอกลับมาถึงสยามแลนด์แดนไทยแล้วเนี่ยทางครอบครัวท่านนะครับก็กลับไม่เข้าใจไอ้พวกวัฒนธรรมยุโรปไงว่าทำไมมันถึงต้องไปแต่งงานกับคนนอกราชวงศ์ราชวังอะไรด้วยมันเป็นการลบระเบียบประเพณีที่ดีงามอะไรของเราแบบนี้รู้ไหมจะไปเชื่อฝรั่งมันทำไมแล้วก็รีบคะยั้นคะยอให้องค์รัชกาลที่6นะครับท่านได้หาเนื้อคู่ในวงเล็บที่เขาจัดให้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งคู่ที่ว่านี้ก็คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้านิพานภดลวิมลประภาวดีนะครับซึ่งพ่อของท่านเนี่ยก็คือรัชกาลที่5นั่นเองซึ่งรัชกาลที่6ท่านก็แบบอ้าวก็ บอกแล้วไงว่าจะไม่เลือกแต่งงานกับหญิงที่เป็นครอบครัวสายเลือดเดียวกันทำไมที่บ้านไม่เข้าใจ ท่านก็เลยเกิดอาการเย้ยวๆไม่ยอมอยู่สักพักหนึ่งครับที่ในบันทึกของท่านเนี่ยก็ได้เขียนบอกเอาไว้ว่าท่านนะครับได้ไปหาแนวร่วมครับนั่นก็คือน้องชายของพระองค์เองที่ได้เคยไปเรียนต่างประเทศมาด้วยกันครับ แล้วก็ได้ไปรับอุดมการณ์ผัวเดียวเมียเดียวแล้วก็ไม่แต่งงานกับน้องอะไรเนี่ยมาจากต่างประเทศด้วยเช่นกันซึ่งในตอนที่เรียนอยู่นั้นนะครับน้องชายของท่านเนี่ยก็เป็นคนที่มีอุดมการณ์ดีมากครับบอกว่าประเทศสยามของเราเนี่ยจะต้องยกเลิกนโยบายแบบนี้จะต้องไม่มีการแต่งงานกันในครอบครัวแบบนี้รัชกาลที่6ก็แบบว่าเนี่ยแนวร่วมข้ามาแล้วแต่พอกลับไปหาน้องชายนะครับน้องชายกลับบอกว่าเอ้าพี่ทำไมพี่ไม่รีบแต่งงานกับคนที่ทางครอบครัวได้จัดไว้ให้ล่ะรัชกาลที่6ก็แบบอ่ะแต่ว่านั่นเป็นบุตรีที่เกิดมาจากพ่อของเรานะเราจะมาแต่งงานกับสายเลือดเดียวกันได้อย่างไรแต่ถ้าว่าน้องชายของรัชกาลที่6นะครับก็ไม่สนครับก็พยายามคะยั้นคะยอให้รัชกาลที่6เนี่ยแต่งงานกับคู่ที่ครอบครัวได้เลือกให้ไว้เถอะโดยที่อ้างเหตุผลทางวัฒนธรรมต่างๆนานานะครับก็เลยทำให้รัชกาลที่6ท่านเนี่ยได้สงสัยมากเอ๊ะว่าทำไมอยู่ๆน้องชายผู้ที่มีอุดมการณ์ที่เคร่งกว่าร.6ในตอนที่ไปเรียนเมืองนอกนะครับพอกลับมาถึงที่สยามแลนด์เนี่ยอุดมการณ์ของเขาก็กลับตาลปัตรเป็นอีกรอบนึงเลยไปเชื่อเรื่องการแต่งงานในญาติชาติตระกูลอะไรกันแบบนี้ก็เลยทำให้รัชกาลที่6นะครับท่านก็ได้ไปสืบไปสืบมาครับแล้วก็ได้ถึงบางอ้อครับว่าทำไมหลังจากนั้นนะครับก็ได้นำเรื่องนี้เนี่ยมาเขียนลงในบันทึกท่านว่าอ๋อข้ารู้แล้วว่าทำไมน้องชายของข้าอยู่ๆถึงได้กลับลำซะแบบนี้นั่นก็เพราะว่าในตอนนั้นเองนะครับน้องชายของรัชกาลที่6เนี่ยได้ตกหลุมรักกับหญิงคนหนึ่งอยู่ครับซึ่งหญิงคนนั้นก็คือลูกในพ่อเดียวกันนั่นเอง ซึ่งการที่จะแต่งงานกับหญิงผู้นั้นได้นะครับด้วยความที่เป็นน้องชายก็ต้องรอให้พี่ชายแต่งก่อนใช่ไหมถ้าน้องชายแต่งก่อนเดี๋ยวมันจะดูน่าเกลียดน้องชายนะครับก็เลยได้มาคะยั้นคะยอพยายามให้รัชกาลที่6เนี่ยทรงเลือกคู่เร็วๆครับที่จะเป็นคู่ของพระแม่จัดมาให้เป็นพญาติอะไรเนี่ยก็ช่างมันครับที่เมื่อรัชกาลที่6ได้ทราบเรื่องนี้นะครับก็เลยได้เดินกลับไปถามน้องชายว่านี่ที่เจ้าต้องการให้พี่รีบแต่งงานเนี่ยก็เพราะว่าเจ้าได้หลงรักคนในสายเลือดตัวเองอยู่ใช่ไหมในตอนอยู่ต่างประเทศกลับบอกมานานาว่าจะไม่แต่งงานกับสายเลือดของตัวเองยังไงล่ะน้องชายท่านนะครับก็เลยได้อ้างขึ้นมาว่าอ๋อก็มันเป็นระเบียบประเพณีของเราน่ะ รัชกาลที่ 6 ก็เลยถามต่อกลับไปว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ถ้าฝรั่งมาถามว่าทำไมแต่งงานกันในครอบครัวแบบนี้เราจะว่ายังไงล่ะน้องชายนะครับก็บอกว่าอ๋อก็ให้บอกไปสิว่าไอ้การแต่งงานในสายเลือดเนี่ยมันเป็นหลักการของศาสนาเราซึ่งรัชกาลที่ 6 ท่านก็คิดว่าฝรั่งเขาก็ไม่ได้โง่นะที่จะไม่รู้หลักคำสอนของศาสนาพุทธอะไรเลยว่ามันไม่ได้มีข้อมูลอันไหนที่พระพุทธเจ้าได้บอกให้แต่งงานกับคนในสายเลือดเดียวกันเลยแต่ถึงกระนั้นก็ตามนะครับพระน้องของรัชกาลที่6เนี่ยก็ได้พยายามทู่ซีบอกให้รัชกาลที่6เนี่ยแต่งงานต่อไปเถอะกับแต่งงานกับสายเลือดก็ไม่เป็นไรด้วยเหตุอย่างเดียวครับเพราะว่าพระน้องเนี่ยก็อยากจะแต่งงานกับหญิงในสายเลือดเดียวกันเช่นกันซึ่งเรื่องนี้นะครับรัชกาลที่6ก็ได้เขียนเอามาระบายความอัดอั้นตันใจลงอยู่ในบันทึกของท่านมากครับ แต่ถ้าว่าหลังจากนั้นนะครับมันก็มีเรื่องเสริมขึ้นมาอีกคือในเวลาต่อมาเนี่ย พระน้องนะครับได้ถูกหญิงคนที่พระน้องรักเทครับดังนั้นเนี่ยพระน้องก็เลยกลับไปยึดอุดมการณ์เดิมเลยว่าเราไม่ควรจะแต่งงานกันกับสายเลือดเดียวกันนะเดี๋ยวมันจะทำให้บ้าจะทำให้บอจะทำให้เหลือสติฟั่นเฟือนไปคือกลับคำว่างั้นแหละครับซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเรื่องราวป่วงๆของครอบครัวที่รัชกาลที่ 6 ท่านได้บันทึกเอาไว้ในบันทึกส่วนตัวนะครับแต่ว่าทีนี้เรามาต่อกันด้วยเรื่องอีกแนวหนึ่งดีกว่าที่แอดก็แหมไม่ได้ทำมานานเสียเลยนั่นก็คือเรื่องราวของสิ่งลี้ลับแล้วก็ลางบอกเหตุต่างๆที่ได้เกิดขึ้นในวังหลวงครับ ที่กล่าวกันว่าเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับมันอาจจะเป็นเหมือนกับลางบอกเหตุที่บอกว่ารัชกาลที่ 6 จะได้สืบราชสมบัติต่อจากองค์สมเด็จพระปิยมหาราชหรือว่ารัชกาลที่ 5 นะครับ คืออันนี้นี่ไม่รู้เพื่อนๆจะเคยรู้กันมาบ้างหรือเปล่านะครับว่าก่อนที่รัชกาลที่ 6 จะได้มารับตำแหน่งเป็นมกุฎราชกุมารหรือว่าคนที่จะได้มาเป็นกษัตริย์คนต่อไปเนี่ยจริงๆแล้วนะครับก็ได้มีมงกุฎราชกุมารขึ้นมาอีกคนก่อนหน้าพระองค์ครับที่ชื่อว่าสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรญหิตนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็คาดว่าคนคนนี้แหละจะได้มาเป็นรัชกาลที่ 6 คนต่อไปครับเนื่องด้วยว่าท่านได้ถูกแต่งตั้งขึ้นมาในตำแหน่งของสยามมงกุฎราชกุมารไงที่ก็เป็นตำแหน่งมงกุฎราชกุมารคนแรกของประวัติศาสตร์ไทยด้วยนะครับแต่ถ้าว่าดวงของท่านเนี่ยกลับไม่ถึงครับเพราะว่ามันได้เกิดเรื่องร้ายขึ้นมาก่อนจนทำให้มงกุฎราชกุมารคนนี้นะครับต้องจากไปด้วยวัยอันไม่ถึง 20 ปีเลยซึ่งหนึ่งในเรื่องราวที่รัชกาลที่ 6 ท่านได้เขียนลงไปในบันทึกนี้นะครับก็ว่ากันว่ามันจะเป็นลางบอกเหตุร้ายที่ว่ามงกุฎราชกุมารคนนี้เนี่ยท่านจะได้เสียชีวิตไปครับโดยเรื่องนี้นะครับมันได้เกิดขึ้นเมื่อในสมัยที่รัชกาลที่ 5 ท่านนะครับยังทรงครองราชย์เป็นกษัตริย์อยู่ ที่ตอนนั้นเนี่ยรัชกาลที่ 5 ท่านก็จะมีลูกหลานมากมายวิ่งเต็มวังไปหมดเลยครับแล้วก็เป็นธรรมดาของผู้พ่อครับที่พอมีลูกแล้วก็แบบแหมต้องใช้งานลูกซะหน่อยใช่ไหมที่ว่ากันว่าตอนนั้นนะครับรัชกาลที่ 5 ท่านเกิดอยากจะได้ของอย่างหนึ่งขึ้นมาหน่อยแล้วก็บอกให้ลูกเนี่ยไปเอาของมาให้คุณพ่อหน่อยแต่ว่าทั้งลูกๆหลานๆที่ได้วิ่งเล่นอยู่ตอนนั้นนะครับก็ไม่อยากไปเลยครับ เพราะว่า 1 ในเวลานั้นก็เล่นกันตามภาษาเด็กอยู่ใช่ไหมครับและ 2 สถานที่ที่รัชกาลที่ 5 อยากให้ลูกๆไปหยิบของนะครับมันก็คือพระตำหนักที่มีชื่อว่าพระที่นั่งจักรพรรดิพิมานครับ ที่มันจะเป็นหนึ่งในตำหนักเก่าแก่ ซึ่งได้อยู่ในพระบรมมหาราชวังตั้งแต่นานนมมาเลยนะครับ ดังนั้นด้วยความเก่าแก่แบบนี้เนี่ยมันก็ต้องขึ้นชื่อเรื่องความหล่อนั่นเอง คือว่าพระที่นั่งจักรพรรดิพิมานเนี่ยนะครับ แต่เดิมทีเนี่ยมันเคยถูกใช้เป็นห้องบรรทมของกษัตริย์ราชวงศ์จักรีในยุคต้นๆนะครับ ตั้งแต่สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชหรือว่ารัชกาลที่ 1จนกระทั่งถึงสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่ารัชกาลที่3นะครับ แต่ทว่าพอมาเข้าในยุคของพระจอมเกล้าหรือว่ารัชกาลที่4เนี่ยท่านก็ไม่อยากจะนอนที่นั่นแหละครับ ก็เลยไปสร้างตำหนักนอนใหม่ มันก็เลยได้ทำให้ตำหนักนอนเก่าเนี่ยนะครับถูกทิ้งร้างว่างเปล่าครับจนกระทั่งสภาพมันแบบดูน่ากลัวนั่นเอง บวกกับว่าไอ้เวลาที่รัชกาลที่ 5 ท่านจะทรงใช้งานลูกท่านให้ไปหยิบของนะครับ มันดันเป็นเวลาพลบค่ำด้วยครับ ซึ่งบรรยากาศมันเนี่ยก็คงจะเป็นยิ่งสลัวสลัวน่ากลัวได้ที่แล้วนะแล้วอีกอย่างยุคนั้นมันก็ยังไม่มีหลอดไฟด้วยนะครับ เอาง่ายๆคือให้เราลองนึกถึงสภาพห้องเก็บของห้องหนึ่งในบ้านเรานะที่แต่ก่อนนะครับมันอาจจะเคยเป็นห้องที่เหล่าม่าเหล่ากงได้นอนแล้วก็ได้จากไปเลยในห้องนั้นนะครับ บรรยากาศเนี่ยมันก็ต้องน่ากลัวเป็นแบบนั้นธรรมดา แล้วด้วยความเป็นเด็กๆเนี่ยมันก็จะต้องมีความมโนอะไรขึ้นมามากมายใช่ไหมครับ นั่นแหละครับก็เลยเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ว่าทำไมไม่มีลูกๆของพระองค์รัชกาลที่ 5 คนไหนเลยนะครับกล้าเข้าไปในห้องนั้นครับจนกระทั่งรัชกาลที่ 5 แบบทรงหัวร้อนเล็กน้อยแบบเรียกลูกคนไหนก็ไม่ไปเลย รัชกาลที่ 5 ท่านนะครับก็เลยได้ไปเดินหยิบเทียนอันหนึ่งครับหลังจากนั้นก็เอาไปมอบให้แก่พี่ชายของรัชกาลที่ 6 หรือว่าพระมงกุฎราชกุมารคนแรกนี่แหละครับด้วยความที่รัชกาลที่ 5 คงจะเห็นว่ามงกุฎราชกุมารคนนี้คงเป็นพี่ใหญ่สุดละมั้งหลังจากนั้นนะครับก็บอกว่าชายใหญ่ เจ้าเอาเทียนเนี่ยถือเข้าไปแล้วก็ไปเอาของในห้องนั้นให้พ่อหน่อยได้ไหมของที่พ่อต้องการเนี่ยมันอยู่ตู้หลังพระฉากในพระที่นั่งนั้น ซึ่งพอหลังจากรัชกาลที่ 5 ได้พูดแบบนี้นะครับมงกุฎราชกุมารท่านนั้นเนี่ยก็ถึงกับหน้าซีดแล้วก็เงียบเลยครับไม่กล้ารับเทียนต่อจากรัชกาลที่ 5 เลย ทำให้รัชกาลที่ 5 ในตอนนั้นนะครับจากทรงพระหัวร้อนเล็กๆเนี่ยก็ทรงเปลี่ยนเป็นพระกริ้วเลย แล้วก็ตรัสออกมาว่าอย่างไรเล่าใช้ให้ไปก็ไม่ไปหรือมงกุฎราชกุมารนะครับก็เลยตอบกลับมาแบบอมแอมประมาณว่า ลูกจะเข้าไปนะแต่ว่าขอให้มีผู้ใหญ่ไปกับลูกด้วยสักคนจะได้ไหมเพคะรัชกาลที่5นะครับก็เลยถามต่อไปว่าทำไมกลัวอะไร กลัวผีพะยะค่ะนั่นแหละครับพอพูดว่าผีขึ้นมาเท่านั้น รัชกาลที่ 5 ท่านนะครับก็ถึงกับหน้าบึ้งตึงเลยคว้าเทียนกลับมาแล้วก็หันกลับไปหาลูกชายคนหนึ่งเลยครับนั่นก็คืออนาคตรัชกาลที่ 6 นั่นเอง ที่เมื่อเข้ามาถึงนะครับก็หันควับกลับมาแล้วก็ถามรัชกาลที่ 6 ว่าโตในวงเล็บชื่อเล่นของรัชกาลที่ 6 นะครับโตจะรับใช้พ่อได้ไหมซึ่งองค์รัชกาลที่ 6 ก็เลยตอบขึ้นมาว่าได้ครับหลังจากนั้นรัชกาลที่6นะครับก็รับเทียนมาจากรัชกาลที่ 5 แล้วก็เดินไปหยิบของให้กับพระองค์โดยที่ไม่มีข้ออ้างอะไรเลย ซึ่งในบันทึกจริงๆแล้วนะครับรัชกาลที่ 6 ท่านเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าท่านไม่กลัวนะแต่ท่านก็มีอีกมุมมองหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยในพระตำหนักนั้นนะครับมันก็เป็นเหมือนกับแค่ห้องเก็บของเก่าๆเท่านั้นเองที่ก็เคยมีคุณทวดอะไรมาอยู่นี่แหละ ซึ่งตอนนี้บรรยากาศของห้องมันก็คงจะอับชื้นละมั้งท่านก็คงอาจจะมโนไปเองและท่านก็ยังได้เล่าต่อว่าไอ้ความกลัวของท่านสำหรับห้องนี้นะครับพอท่านได้ย่างก้าวเข้าไปในห้องเรื่อยๆเนี่ยท่านก็รู้สึกกลัวน้อยลงครับ เอาเป็นว่า quest ที่ท่านได้ทำเนี่ยมันก็สำเร็จไปซึ่งเมื่อหลังจากที่รัชกาลที่ 6 ท่านได้ไปทำ quest หยิบของมาจากในห้องนั้นได้นะครับพอออกมาปุ๊บเนี่ยรัชกาลที่5นะครับก็พุ่งเข้าไปโผกอดรัชกาลที่ 6 เลยแล้วก็พูดจาชื่นชมท่านใหญ่เลยบอกว่าอย่างนี้สิเป็นลูกแท้ของพ่อลูกพ่อจะต้องไม่กลัวผี และเรื่องราวในวันนั้นนะครับมันก็เหมือนกับว่าจะถูกลืมเลือนไปครับจนกระทั่งมาถึงวันที่มงกุฎราชกุมารคนแรกหรือว่าพี่ชายของรัชกาลที่6นะครับได้เสียชีวิตไปด้วยไข้รากสาดน้อยหรือว่าไข้ไทฟอยด์นะถ้าจะเรียกให้โลกมันดู modern หน่อยรัชกาลที่5นะครับก็ทรงหยิบยกเรื่องนี้เนี่ยเข้ามาคุยกับรัชกาลที่6อีกรอบครับแล้วก็บอกว่าเรื่องที่มงกุฎราชกุมารได้จากไปเนี่ยมันอาจจะเกี่ยวโยงอะไรกันกับการที่พ่อได้ให้ลูกๆได้เข้าไปหยิบของในห้องนั้นก็ได้ โดยรัชกาลที่5ท่านได้บอกว่าพอพ่อได้บอกให้ชายใหญ่เข้าไปในพระที่นั่งจักรพรรดิแต่ชายใหญ่ไม่กล้าเข้าไปเพราะบอกว่ากลัวผีเนี่ย พ่อก็รู้ได้ทันทีว่าชายใหญ่คงจะไม่มีบุญพอที่จะอยู่โตมาเป็นกษัตริย์ของแผ่นดินสยามอีกต่อไป แต่พอพ่อได้หันไปหาโตหรือรัชกาลที่6ซึ่งกล้ารับเทียนไปจากพ่อและยอมเข้าไปในห้องนั้นแบบไม่กลัวผีเนี่ยพ่อก็นึกได้ในใจรู้แล้วว่าโตจะต้องเป็นตัวแทนของพ่อที่ดีได้ต่อไปอย่างแน่นอน แล้วเรื่องราวนี้นะครับมันก็เป็นจริงอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้ครับก็คือองค์รัชกาลที่6เนี่ยท่านก็ได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ปกครองสยามแลนด์อยู่จริงๆแต่ถ้าว่าในบันทึกเรื่องนี้นะครับท่านรัชกาลที่6ท่านเนี่ยก็ได้มี short note เล็กๆอยู่ข้างล่างครับว่าไอ้จริงๆแล้วการที่ท่านได้เข้าไปในห้องนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าท่านไม่กลัวผีอย่างสุดขีดเหมือนกับพี่ชายของท่านนะแต่ว่าท่านเนี่ยได้กลัวรัชกาลที่5ซึ่งเป็นพ่อของท่านมากกว่าผีครับท่านก็เลยเข้าไปเอาง่ายๆพ่อดุว่างั้นเถอะเอาเป็นว่านี่ก็เป็นบางส่วนของบันทึกลับๆของรัชกาลที่6นะครับที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องราวลึกลับอยู่อีกเพียบเกี่ยวกับรัชกาลที่6เลยอย่างเช่นเรื่องราวของอสูรลับที่รัชกาลที่6ท่านได้ทรงเลี้ยงไว้อยู่ด้วยนะครับที่ถ้าใครอยากฟังแล้วก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อบ๊ายบาย